สวัสดีครับ ผมมิกกีตาร์ Channel นะครับ
สวัสดีครับทินกร Channel
สวัสดีครับผมเต้ยรังสีมันครับผม
Channel ป่ะ
ฮะบ่มีบ่มีเต้ยซื่อ
เต้ยรังสีมันซื่อๆครับ
มื่อนี้อยู่ในช่องของอันน้องมิกมือกีตาร์นะครับมือกีตาร์
นี่ก็มือกีตาร์แสงทองฟินแลนด์เท่าไหร่นะครับพี่น้อง มื่อนี้ก็สิมาถามอาการพี่หนิงวันที่เท่าใดก็ครับพี่หนิง
23 23หมอนัด
มีหน้าสิผ่าตัด
น้องกีถามตะโดนแล้วน้องกีถามตะโดนแล้วเรื่องอาการ ตั้งแต่รถคว่ำมาเป็นไหนนู่นนี่นั่นนะน้องกีถามตะโดนแล้วบ่ได้คุยกันนักเทียต่างคนต่างมีหน้าที่ต่างคนต่างมีงานการหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมันว่า
ครับผม
นักดนตรีเนี่ยไปก่อนกลับหลังเลยพี่น้อง
ครับ
นี่ดีนะครับก็เลยแบบน้องก็เพิ่งว่าง
มีโอกาส
ครึ่ง
กัน
พ่อกันพ่อกันแบบมิตรญาติคนก็ติดงานมิตรผู้อยากยากก็เลยเพิ่นก็อยากถามมิตรโทรถามกันแชทถามกันนั่นจะก็ถามกันไม่เห็นกันก็ถามกัน
<laughs>
แต่บ่ได้อัดคลิปเรื่องนี้จักเทื่อนะครับ ผมก็บ่ได้อัดคลิปเลยเพราะว่าผมจะพาตัดมือใดมือใดจังซี่นี่น้องอัดคลิปก็อยากบอก FC ผ่าน
ครับ
ช่องน้องมิกนะครับ ผมว่าผมจะไป
ครับ
วันที่ 23 นะครับผม 23 หมอนัดที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมพอดีเขาเรียนอยู่วันที่ 21 อยู่บุรีรัมย์ก็คือจะลงรถอยู่หันเลย 21 อยู่ที่บุรีรัมย์วันที่ 22 อยู่ที่เมืองเลย ผมก็คือส่งลางานวันที่ 22 พี่น้องเพราะว่า 22 ผมก็จะลงบ้านเลยแล้วก็ 23 เข้าหาคุณหมอ อยู่ที่ว่าคุณหมอจะเอ็กซเรย์บ้างพี่น้องว่าระหว่างขาตรงที่ผมหักเนี่ยสองท่อนเนี่ยกระดูกมันจอดบอถ้าว่าจอดก็คือต้องผ่าจากสะโพกลงไป แมนผ่าไม่เบิดนะครับ พี่น้อง แต่ว่าผมคิดว่ามันจักสิจอดว่าจอด แต่ว่าอาการตอนนี้เจ็บไหมเจ็บตอนลุกก็นั่งพี่น้องแล้วก็ไปได้มาได้ของ
ย่ำหนาว
แมนแมนหนาวหนาวฮ้อนคักกับปวดบ่ได้อะฮ้อนอากาศฮ้อนมึงปวดปวดบักอัศจรรย์เลย ปวดคักปวดแน่
เป็นตามอากาศนะครับพี่
แมนนี่นะครับฝากพี่น้องติดตามให้กำลังใจน้องมิกมือกีตาร์
มิกมือกีตาร์
มิกมือกีตาร์แสงทองพี่เลี้ยงเขาแหละพี่น้องนะครับพร้อมด้วยทีมงานเบิร์ดสุภูสุคนแหละครับนี่ครับผู้หนึ่ง
รูปรอ
ไปฝาก FC น้องเต้ยน้ำเด้อเขามาเบิ่งช่องนี้นะครับผมฝากกดติดตามน้องมิก
ฝากช่องน้องน้ำเด้อนะครับผม
ติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งพี่น้องนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยพี่น้องเบิ่งคลิปจนจบแล้วก็ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะครับผม
กล้องนี้งาม
เงาเถอะนะเขาเถอะ
นะกล้องโอ้ยมันเป็นน้ำกล้อง
ผมนี่บ่ทันได้อาบน้ำเลยพี่น้องเนี่ยกำลังมานั่งเล่น <laughs> ตื่นขึ้นมานั่งเล่นน้องมีก็แกะเพลง หน้าที่ของนักดนตรีนี่พี่น้องแกะเพลง ทุกอาทิตย์เนาะ
แม่น
อาทิตย์ละจักเพลง
ประมาณหาเพลงครับผม
อาทิตย์ละหาเพลงอยู่
ประมาณเรา
ทุกอาทิตย์เด้อพี่น้อง พี่น้องสังเกตว่าการไลฟ์สดแต่ละครั้งทีมงานของพวกเราจะไม่ซ้ำนะครับ การโชว์จะไม่ซ้ำจะมี แปลกแหวกแนวให้พี่น้องที่ซื้อบัตรเข้ามา100 บาทได้คุ้มค่า แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีรับเชิญ ยังมือเนี่ยครับพี่น้องคือน้องมิกต้องเตรียมตัวไปซ้อมแล้วเด้นี่
ต้องซ้อม
ไปซ้อมแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็เกือบบ่าย 3แล้ว
แม่น
ต้องไปเตรียมตัวตั้งของเช็คระบบทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่า
ครับผม
ทุกชิ้นผ่านกระแสไฟฟ้าหมดพี่น้อง
ครับผม
แล้วก็ดูอากาศกับบ่ค่อยอำนวยปานใดมื้อนี้เมื่อคืนก็ฝนตกพี่น้อง
ฝนตก
ถ้าฝนตกมาคือต้องหยุดเลยได้อพี่น้อง
หยุดครับ
หยุดเลยเพราะว่าทุกชิ้นคือผ่านกระแสไฟฟ้าแรงสูงนะครับผม
เป็นการ
เพราะว่ามันเป็นหยังมามันบ่คุ้มพี่น้องนะครับ แล้วก็นักดนตรีก็ต้องไปก่อนเช็ค sound เช็คระบบเฮ็ดหยังระบบจนว่าออกมาดีให้พี่น้องเบิ่งที่ซื้อบัตรเข้ามามันคุ้มค่าแล้วพี่น้อง100 บาท 2 วัน คุ้มค่ามื้อละ50 บาทพี่น้องเราขวดละ60พุ่นเด้ <laughs> ซื้อบัตร
ซื้อหลาย
มาเบิ่งน้องเต้ยนะครับ
ขวดใหญ่หนึ่ง
เออผู้ใดอยากให้มาไล่นักดนตรีนะครับผมแชทหาน้องมิกส่วนตัวเลยก็ได้ ว่าเออนักดนตรีมี 9 คนน้องมิกเด้อพี่ฝากเด้อคนละ100 200ก็ว่าได้แม่นบ่
แม่นได้
ชื่อ ชื่อเฟซว่า
เจตนิพัฒน์พิมพันธ์ภาษาอังกฤษครับผม
เจตนิพัฒน์พิมพันธ์นะครับหรือว่าจะแชทมาหาผมก็ได้
ครับ
ทินกรแสงทองนิ้งทินกรแสงทองแล้วก็น้องเต้ยรังสิมัน
แชทมาพี่น้อง
แชทมา
ว่าให้เงินมาไล่นี่แชทมาโหลดครับ
โอนมาพูดละ4-5 แสนโอนมา <laughs> ก็หยอก
ก็ยอครับผมก็ยอ
ที่สำคัญขาเนี่ยผมท่านกิ่งได้เด้อพี่น้องเอ้ยมัน ยืนได้ลุกได้ก้าวขาได้ยกขาได้เด้อพี่น้อง แต่ว่าบัดลงน้ำหนักมันจะปี๊ดขึ้นบางที่สะโพกเล่าวนะครับบางที่สะโพกเล่าวผ่าตัดแน่นอนบ่เร็วกระสาใจผมน่ะอยากผ่าตัดช่วงเข้าพรรษาพี่น้อง เพราะว่าคันผ่าช่วงนี้คือว่า
ผมมีงาน
ผ่าตัดช่วงนี้คือว่าหมู่ไปงานคือนอนมันไล่สดอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยคันมาสิผมก็พอได้หาได้สิพอได้ใส่อยู่ได้พี่น้องพอได้ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อใส่งวดรถอยู่ได้คันบ่มาเลยก็บ่ได้เงินเด้พี่น้องต้องมาเด้ครับ มาแบบสภาพนี้ก็ต้องมานะแต่ว่าคันผ่าตัดคือที่แน่ๆต้องพัก3 เดือนเลยพักไม่อีก3 เดือนเลยนะครับก็ทำใจแล้วล่ะต้องผ่า
ตอน
น้องเต้ย
พี่นิ้งกับ
ครับผม
หมอบอกว่าสะโพกครับกระดูกอันมอง
อยู่บนนี่โอ้แมน
ยโสครับ
อยู่ยโสนี่บ่บอกเลยว่าเป็นสะโพกบ่ได้บอกเลยนะว่าสะโพกบอกว่าตะคางสองท่อนผ่าตัดเรียบร้อยใส่เหล็กเรียบร้อยแล้วเออกับปล่อยกลับบ้านปล่อยกลับบ้านปั๊บหมอยโสนัดมาวัน ถ้าจำว่าผิดน่าจะเป็นวันที่10
ครับ
วันที่10มกรามาตัดไหมโอ้แมน29มกรามาตัดไหมที่นี่ เพิ่นกันส่งตัวไปบุรีรัมย์จะทำเรื่องส่งตัวไปรักษาตัวอยู่บุรีรัมย์บัดนี้ หมออยู่บุรีรัมย์นัด วันที่หยังจำบ่ได้ที่ผ่านมานะครับ กระดูกยังบ่ทันได้จอดกันเด้ ตัวนี้
อืมครับ
แล้วเพิ่นก็จับขาโยกเบิ่งซี่นะหมอนะ โยกแล้วเพิ่นก็ถามว่าเจ็บตรงไหนซี่นะตอนโยก ก็เลยว่าเจ็บสะโพกเพิ่นก็เลยเอาเอ็กซเรย์สะโพกไหมสะโพกมันก็แตกอยู่ประมาณนี้แหละ
สะโพกแตก
โอ
แม่น แต้กอยู่ประมาณนี้
ครับผม
มันร้าวประมาณนี้แต่ว่าต้องผ่าเข้าไปนี่ยึดน็อตเพิ่นว่าสิยึดน็อตตัวนี้เข้าไปให้
มันลาวเนาะครับ ครับ
สะโพกมันหุบเข้าไปแล้วหัวมันจะเป็นจังซี่นะตรงสะโพกเลยแล้วมันสิมีอันกลมๆที่เฮาย่างยกขายกหยังแล้วมันสิกลมมันทำมันจะเคลื่อนไหวจังซี่คือตัวนี้มันผ่าออกนี่
อ๋อครับ
ตัวนี้มันก็แตกนะมันร้าวนะมันนี้มันก็เจ็บ ก็คือต้องผ่าตัดตรงนี้ยึดน็อตแล้วก็ ตัดตัวนี้ออกเปลี่ยนเป็นหัวไฟเบอร์
หัวไฟเบอร์เลยครับอ๋อ
แม่นหมอบอกว่าต้องเปลี่ยนเป็นหัวไฟเบอร์อย่างเดียวเพราะว่าหัวตัวนี้มันแตกมันดำแล้ว
อืม
ก็คือมันเป็นกระดูกที่เสียไปแล้ว
เสีย
มันสิจอดบ่ได้ก็คือตัดตัวนี้แหละตัดออกประมาณนี้ปั๊บแล้วก็ใส่หัวไฟเบอร์ นี่แหละอันนี้คือหมอบอกเลยพี่น้อง
อ๋อครับผม
ผมก็ต้องผ่าตัดตรงนี้แหละแล้วก็ค่าใช้จ่ายสูง
โอ้
3 ถึง 4 หมื่นนะครับผ่าตัดรอบนี้ ผ่าตัดสูงเพราะว่า ย้ายไปรักษาตัวอยู่บุรีรัมย์ก็จริงมีรักษานี่ยังก็30 บาทก็จริงแต่ว่าเขาไม่รับรองอุบัติเหตุ
ไอ้ 30 บาท
อ๋อ
เขาไม่รับรองอุบัติเหตุแม่นสำรองเองทุกอย่าง
สำรองเองนะเพราะว่าเป็น ของอุบัติเหตุ
แม่นของอุบัติเหตุต้องจ่ายสำรองเองทุกอย่าง จะอยู่ยโสกับเบิด 7-8 หมื่นพุ่นเด้
โอ้
เบิดหลายเพราะผ่าตัดมันเบิดหลายอยู่แล้ว
งาน
ได้ดีประกันรับผิดชอบ ประกันเพราะว่าบอสเฮ็ดไว้ทุกที่นั่งเลยเด้
อืมครับผม
เฮ็ดไว้ทุกที่นั่งเลยอันแบบ ประกันนะดีเขาบ่ได้จ่ายนะประกันผู้โดยสารนะคล้ายๆรถทัวร์เลยนะประกันผู้โดยสารทุกของบอสก็ทุกเบาะกันทุกเบาะนี่แหละครับก็เลยได้ รักษาเจ้าของ
อืมครับ
แต่ก็ตอนนี้ก็ยังรอแต่ว่าสินไหม อันที่ประกันมาถ่ายรูปไปเมื่อนั้นนะ
ครับ
ถ่ายรูปเจ็บตรงไหนตรงนั้นสิก็ถ่ายเบิด รอแต่สินไหมว่าคำว่าสินไหมนี่ก็คือเรารักษาเสร็จ
ครับ
ยโสหมดเท่าไหร่บุรีรัมย์หมดเท่าไหร่ สินะเขาจะมารวมกันแล้วเขาจะมาเบิ่งอาการเขาว่า เจ็บซ้ำนี่ได้เท่านี้นี่นะแต่เขาคุ้มครองคนละ200,000 บาทว่าซั่น
อ๋อ
เราถ้าเบิ่งสภาพพร้อมเขาสิได้จักบาท พุ่นละรักษาผ้าเสร็จพุ่นละพี่น้องคิดว่าแล้วก็รอไม่ยุ่ย มันรอไม่ยุ่ยแบบ รักษาเสร็จทุกคนแล้วก็เพิ่นจ้องที่มารวมกันว่า10
เสร็จเนาะ
คนเนี่ยใครเจ็บหนักที่สุดใครจะสมควรรับเท่านี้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 นะอันนี้คือประกันเบ้าพี่น้องประกันเบ้า สู้ผมฟังนะครับ ก็ บ่ทันได้รับดอกอันนี้ก็ได้แต่ว่า รอจนกว่าจะหายจริงๆจนบ่ได้รักษาแล้วนะ
หาย ปกติหมดเลยเนาะครับ
แม่นหายปกติจนบ่ได้รักษาจนค่อยเพิ่นจะมาเว้าค่าสินไหม
ครับผม
ให้เราไปเอาเอกสารกับโรงพยาบาลว่าการประวัติการรักษาอยู่ที่ยโสธร
ครับ
ประวัติการรักษาอยู่ที่บุรีรัมย์สินะจังของมาอยู่นี่ประวัติการรักษาจากปีเดกุดชุม
กุดชุ่มไปเนาะครับ
ยโส แล้วก็อย่างก็
อุบล
เขาโรงพยาบาลยังเหรอ
ไอ้
สรรพสิทธิ์
สรรพสิทธิ์
สรรพสิทธิ์พุ่นนะพี่น้อง
สรรพสิทธิ์อุบลราชธานี
ต้องขอจากทุกจุด เพราะว่าทุกจุด ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายก็คือ เพราะว่าเขารักษาจุดแรกก็คืออยู่กุดชุมกุดชุมนี่รักษาเพราะอะไรมันเกิดอุบัติเหตุอยู่ที่เขตอำเภอกุดชุมต้องส่งตัวเข้าที่กุดชุมเจ็บน้อยเจ็บหลายต้องเข้าสู่ที่พื้นที่ก่อนแล้วก็ส่งต่อที่จังหวัดจังหวัดจะส่งต่อที่ไหนก็เป็นเรื่องของจังหวัดบัดนี้คือไม่ยุ่ยละซึ่งจะส่งต่อไปอุบลนะประมาณนี้พี่น้องนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องเด้อที่ให้กำลังแรงใจเบิร์ดสุขุสุคนในทีมงานแสงทองฟินแลนด์คลิปนี้เสร็จแล้วถ่ายคลิปเตยรังสิมันต่อให้หน่อยเป็นคอนเทนต์อยู่ไหนเนาะ
ไม่ถึงเดียวครับ
ต้องลงต้องลง
เราผมขอตัวไปอาบน้ำก่อน
นะครับผมบัดนี้ก็น้องมีกสิขอตัวไปอาบน้ำผมก็สิไปอาบน้ำเพราะว่า เอายังกวนที่เขาถ่ายคลิปไหม มายังปิดเลยนะมาเดี๋ยวมาพี่มารอปิดคลิป
เออมาปิดให้นะ เอาปิดคลิปไปนะ
รอปิดคลิป
งามท่านคืออะไรเขากล้องหมด
ตุ้ยนุ้ยครับผม
พี่ตุ้ยครับ
ไผที่ให้มาไลฟ์กับบอกไผที่ให้มาไลฟ์ผมกับบอกตุ้ยนุ้ยครับเพิ่นสิโอนให้ผมสินะ
ก็สายซัด
<laughs> เอาหยอกก็กันแง่ๆกันนะพี่น้อง
ครับ
ขอบคุณที่เข้ามารับดูคลิปจนจบขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณพี่น้องถึงจะไม่มีมาอะไรให้แต่ว่าเขามาดูคลิปจนจบแล้วไม่ข้ามโฆษณานี่คือหนึ่งกำลังใจของทีมงานพวกเราขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ